วันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันครับเพื่อนๆ กับเจ้ากล่องตัวนี้ เจ้า crocodile อ้วนนะครับ crocodile อ้วน เป็นจระเข้ตัวอ้วนตัวใหญ่นะครับ นี่ มีสีเขียว อ่อนและสีเขียวเข้ม แต่วันนี้เราได้สีเขียวอ่อนมาครับ ก็คือตัวนี้ เปิดเลยครับ นี่เฮ้เป็นไง มีดนตรีด้วย เหมือนดนตรีจีนเลยครับ อ่าโอเค ประมาณนี้แหละครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ดูตัวอื่นกันบ้างครับ ตัวนี้คราวเป็นเจ้าวัว แต่รู้สึกว่าขามันจะไม่ค่อยจะดี นี่ buffalo นี่ตัวนี้สุนัขนะครับ สุนัขสีชมพู ตัวนี้คิงกอง ไดโนเสาร์ นี่สุนัขตัวใหญ่ครับ ต่อไปคราวนี่วัววัวหาวัวตัวแทน วิ่งแข่งกัน อ้าไอตัวนั้นวิ่งวิ่งถอยหลังอีกตัวหนึ่งวิ่งไปข้างหน้า ตัวนี้ก็ horse ม้า โอเคครับแค่นี้ละครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย